สำหรับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในโลกของ SCP-096 กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม จาก part ที่แล้วนะครับที่ผมนั้นได้เข้าไปในศูนย์วิจัยได้เนี่ยคือมันจะมีห้องอยู่ห้องนึงเว้ยที่มันต้องใช้คีย์การ์ดระดับสูงนะครับคีย์การ์ดระดับ1เนี่ยคือมันคาใจผมมากเลยเว้ยแล้วผมก็อยากที่จะเข้าไปมากๆนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรกันแน่นะผมได้ไปดูยูทูบเบอร์ต่างประเทศมานะครับเขาบอกว่าเราต้องตกปลาเว้ยและการที่เราจะ craft เบ็ดตกปลาได้นะครับก็คือเราต้องมีเลเวลที่ เลเวล5ใช่เลยครับเลเวลผมตอนนี้คือ มันก็เลยทำให้ผมนั้นต้องหากุญแจแบบตามศพของคนหรือว่าตามที่คนเขาทิ้งเอาไว้นะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะกุญแจสำหรับเปิดบังเกอร์หลบภัยนะครับเมื่อเราได้กุญแจมาเนี่ยเราก็เข้าไปในบังเกอร์นะครับเพื่อที่จะไปเอาคีย์การ์ดระดับ1มานั่นเองแต่ตอนนี้คือต้องหากุญแจก่อนเลยอย่างแรกคือถามเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าไม่มีนะครับแถมยังด่าผมว่า noob ด้วยนะ <laughs> เหยียบกองไฟขนาดนี้คือไม่ร้อนเลยแหละ คุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหม ใช่เลยครับเจ้า096คือมันไล่ฆ่าคนและแล้วตอนนี้คือเรายังไม่มีบ้านเรายังไม่มีเวลไม่มีคีย์การ์ดไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ ดูเหมือนว่าผมต้องไปเวลนะครับถ้าเกิดผมไม่โชคดีเจอกุญแจเปิดฝาท่อเนี่ยเปิดบังเกอร์นะครับคือผมก็ต้องเวลให้ถึงเวล5เว้ยซึ่งการที่เวลขึ้นเนี่ยครับ อยู่แถวนี้ ซึ่งการที่เวลมันจะขึ้นนะครับตอนนี้ผมรู้แค่การมีชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะครับพอถึงตอนเช้าเจ้าหลอด EXP สีเขียวมันก็จะเพิ่มให้เราครับ What the fuck เฮ้ยแบบนี้คือผมโดนเล็งปะ เฮ้ย แบบนี้คือผมโดนเล็งปะเนี่ย มันมีกรอบดำรอบๆแน่ๆเลยจากคลิปที่แล้วกูก็มีกรอบดำแบบนี้แล้วกูก็ตาย คือมันร้องแหกปากโหยหวนแบบหนักมากนะครับหนักตลอดทั้งคืนจนผมต้องตัดคลิปมาตอนเช้าเลยเนี่ย ตอนนี้เขาเล่นอะไรกันไม่รู้นะครับแต่ที่รู้คือผมเก็บมาหมดทุกอย่าง <laughs> Water Peace คือตอนนี้ผมเก็บอาหารเขามาหมดแล้วเหมือนว่าเขาจะแลกของกันนะคุณผู้ชมแต่คือเราเนียนครับคือเราหิวมากตอนนี้เพื่ออยู่รอดเพื่อชีวิตของเรากินเข้าไปก่อน กินเข้าไปก่อนเขาคงไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนหยิบมานะขอโทษด้วยนะผู้นาย อุ้ย มีบัตรคลาสดีซ่อนอยู่ข้างหลังไอ้หมอนี่ เฮ้ย แต่คือจะตื่นเต้นทำไมวะคือผมต้องการบัตรคลาส1เว้ย ลองหารอบๆร้านมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่อีกก็ได้นะครับสำหรับร้านอัลบี้เนี่ยจักรยานก็ไปปั่นไม่ได้ไอ้บ้าฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างช่วยหาเบ็ดหน่อยหรือถ้านายต้องการช่วยมากกว่านั้นก็คือเอาคีย์การ์ดระดับ1มาให้ฉันเลยอัลบี้ อ๋อ จ่าย25เหรียญเพื่อเอาคันเบ็ดว่ะเอาว่ะเอ้ยแต่ตอนนี้คือเหลือเวลาอีก1นาทีกว่าคือผมยังไม่ซื้อดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดผมซื้อไปตอนนี้นะครับผมน่าจะตายนะครับ <laughs> แล้วเบ็ดมันน่าจะหายอะนะเราก็จะเสียเงินนะครับไม่สามารถซื้อได้เลยเว้ยเพราะงั้นคือเราไม่ต้องแล้วเราไม่ต้อง craft คันเบ็ดแล้วไม่ต้องมีเลเวล5แล้วนะครับคุณผู้ชม ผมชอบเซิร์ฟนี้มากเลยเว้ยคือเซิร์ฟนี้นะครับเขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเขาอยู่กันแบบก่อกลุ่มนะครับอบอุ่นมากเลยเซิร์ฟนี้คือเขาจะเน้นสร้างบ้านบนที่สูงกันนะครับนี่ทางเข้าบ้านนะครับมีไฟด้วยแล้วก็มีบันไดแบบสูงๆเลยเวลากลางคืนเนี่ยทุกๆคนเขาก็จะมาอุดตันกันอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับมันขึ้นบันไดไม่ได้มั้งน่าจะใช่นะครับถ้าเกิดมันขึ้นได้เนี่ยมันน่าจะมากินผมตอนคืนที่แล้วแล้วแหละ ไอ้หมอนี่มันบอกว่าเราน่าเกลียดมากนะครับ human บวก pig ก็คือเราเป็นมนุษย์หมูนะครับมันบอกว่าเราน่าเกลียดมากมันบูลลี่ผมไว้คุณผู้ชมแล้วมันก็บอกว่าดังนั้นมันจะให้การ์ดเรานะครับแล้วมันก็โยนการ์ดคลาส D มาให้นะครับซึ่งคือผมไม่เอาเว้ยผมมีอยู่แล้วไอเบคอนใส่แว่น คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันตกได้ทุกแหล่งน้ำหรือเปล่าแต่คือเดี๋ยวผมจะตกตรงแอ่งตรงนี้แล้วกัน แล้วคือมันตกยังไงอ่ะคือมันจะกินให้เองเหรอปลาหรือว่าเราต้องวัดมันขึ้นมาวะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยปลาเหรอ เดี๋ยว <laughs> อันนี้คือปลาหรือสบู่วะเนี่ย อุ้ย มีการสร้างเรือด้วยวะ <laughs> เพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันสร้างเรือได้ด้วย ได้ปลามาอีกแล้วนะครับโอเคกินไปก่อนคือเราจะตกจนกว่าเราจะได้กุญแจนะคุณผู้ชมโอเคตกไปเรื่อยคือเขามาสร้างทางตกปลาให้ผมนะครับอันนี้ก็คือขอบคุณเขาไปแล้วนะครับแล้วเขาก็มาสร้างเรือโชว์นะ
Later.
อ๋อเช็ด อย่ามาตีผมนะ SCP อย่าพึ่ง เสียงดังมาแต่ไกลเชียวนะ แล้วทุกคนก็พร้อมใจที่จะมารวมตัวกันทั้งบนนี้นะครับเมื่อถึงเวลากลางคืนใครอยู่ข้างล่างก็คือตุยครับตุยแน่นอนมันวิ่งล่าสักขนาดนั้น เช้าปุ๊บเราก็ต้องรีบมาตกปลาครับเราจะช้าไม่ได้มีเวลาแค่4นาทีกว่า5นาทีนะ ตอนนี้ผมกำลังมีความคิดว่าถ้าเกิดเรามารอตกตอนเช้าอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คลิปนะครับสำหรับในวันนี้เพราะงั้นคือผมจะมา สร้างนะครับสร้างล้อมรอบบ่อเลยแล้วเราจะได้ตกตอนคืนกันได้ไง คือไหนๆตรงนี้มันก็มีไม้พาเลทซะขนาดนี้แล้วนะครับเพราะงั้นคือมา ล้อมรอบเลย โอเคประมาณนี้มันก็น่าจะกันมันได้แล้วแหละนะคือมันคงไม่โชคร้ายมาหาเราคนเดียวหรอกมั้งเพราะว่ามีคนอยู่ในเซิร์ฟแล้วตั้งหลายคนมันน่าจะไปไล่จับไอ้พวกคนที่อยู่กันเป็นกระจุกแหละเจ้า SCP-096 เนี่ยเพราะงั้นคือผมน่าจะตกปลาตรงนี้ได้ชิวๆแหละสำหรับคืนนี้ ทำไมกูตกได้แต่กุ้ง lobster วะเนี่ยกินมันจะไม่รู้จะกินยังไงแล้วเนี่ย กินมันเข้าไปอีก
1 hour later.
โอ้ในที่สุดก็ได้กุญแจมาแล้วโอ้ดีใจมากๆเลย กว่าจะได้ คือความดีใจมันหมดไปแล้ว คือผมอัดไว้นานมากจนผมยกเลิกอัดไปนะครับแล้วผมก็มานั่งตกชิวๆแบบไม่ได้อัดคลิปอะนะไหนๆกว่าจะได้มันก็มืดแล้วเนี่ยเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะตกปลาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงเช้าอีกวันหนึ่งแล้วกันนะเป็นการหาอาหารไปในตัวนะครับ ดีนะที่เมื่อกี้มันเช้าพอดีมันมีคนหนึ่งนะครับโคตรซนเลยล่อ SCP มาอยู่ตรงผมแล้วมันก็รื้อบ้านผมออกอุ้ย โอเคโอเคโอเคตอนนี้คือเราต้องรีบเข้าร้านอัลบี้ ผมขอซื้อ Night Vision แล้วกันนะ อุ้ยราคา100เหรียญเลยล่ะ Night Vision ราคาขึ้นปะเนี่ยอัลบี้มี Night Vision ไฟฉายคันเบ็ด60เหรียญหรือว่า30 Robux เนี่ยครับเป็น ไฟฉายแทนก็ได้อัลบี้ สิ่งต่อไปที่เราต้องหาเนี่ยก็คือกระท่อมนะครับคุณผู้ชม ใช่ไหมวะเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าอ่ะกระท่อมนี้นะครับมีอาหารเยอะอยู่ โอเคแต่ว่าเรายังไม่ต้องการคือเราต้องการหาหลุมหลุมเนี่ยมันจะอยู่ตามพื้นนะคุณผู้ชมเป็นหลุมหลบภัยบังเกอร์หลบภัยอะไรประมาณเนี้ยบังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์ ไม่ใช่เอ้ยเจอแล้วนี่ไง เอากุญแจกุญแจกุญแจถือถือถือ ลงมาได้แล้วครับผมแค่นี้แหละนะ กุญแจเจ้าปัญหากว่าจะได้ไอ้บ้า โอเคไฟฉายมา อุ้ย ไฟฉายมีหมดปะเนี่ยทำไมสว่างจังวะ คีย์การ์ดเลเวล1โอ้โหกี่ใบวะเนี่ย1 2 3 4 5 5ใบเลยเนี่ยครับโอเคแต่เราต้องการแค่อันเดียวนะตอนนี้มันเต็มเราต้องทิ้งเบ็ดไป ข้างในถ้ำตรงนี้มีเต็นท์ครับ แล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วเหรอ อุ้ย มีคันโยกอะไรไม่รู้นะครับ เหลือเวลาอีก2 นาทีครับทางที่ดีคือเราต้องไปจากที่นี่ก่อนนะ โอเคออกมาแล้ว เรียบร้อยน่าจะเป็นคันโยกเปิดปากถ้ำตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสิ่งต่อไปที่เราต้องทำนะครับก็คือไปที่เสาสัญญาณตรงนู้นนะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูข้างในนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรกันแน่นะความจริงใกล้เข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมครับจากการที่เราตกปลากันมาประมาณเกือบชั่วโมงนะ เฮ้ย ในที่สุด การ์ดคลาส D มาก่อน โอเค คลาส D คลาส D เข้ามาข้างในโคตรตื่นเต้นเลยอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรถ้าเกิดมันเป็นจุด spawn SCP-096 นี่คือไม่ต้องสืบนะครับว่าตายหรือไม่ตายนะ <laughs> ยังไงก็ตายแน่นอนนะครับโอเคต้องใช้คีย์การ์ดคลาส1นี่ไงห้องนี้นะครับ เข้ามาแล้วอุ้ย ได้ achievement ด้วย คือมันเป็นเหมือนห้องปกตินะครับ โอเมก้า อันนี้เป็นห้องนั่งรอ อะไรอ่ะมันคืออะไรกันแน่ จรวดล่ะ คือมันเป็นเหมือนห้องควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยคุณผู้ชม อีก5 วิไฟดับคือเวลาไฟดับแล้วข้างในนี้มันจะมืดหรือเปล่าวะ ไม่เหลือ งั้นเดี๋ยว skip ไปตอนเช้าแล้วก็มาดูกันอีกทีแล้วกันครับ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีอะนะ ไอ้บ้าคือที่ผมพยายามมามันเพื่ออะไรวะเนี่ย คือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย งั้นสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ มันก็คง complete แล้วแหละนะ ความตั้งใจของเราในการที่จะมาเปิดห้องระดับหนึ่ง สุดท้ายห้องระดับหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรเลยครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย มันน่าเศร้าซะจริงๆ งั้นเดี๋ยวผมจะทำประโยชน์ด้วยการเอาคีย์การ์ดเลเวล1มาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ใครอยากได้ก็คือเอาไปเลย นี่เลเวล1แล้วก็ คีย์การ์ดเลเวล D ไฟฉาย กุญแจ เอาไปหมดเลย สำหรับ map นี้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันก็เป็น map ที่ เล่นค่อนข้างดีอีกแบบหนึ่งเลยนะ แต่คือจะให้เทียบกับอีเกียเนี่ยมันเทียบไม่ได้นะ เพราะว่าอีเกียมันออกจะสนุกกว่านะครับ แล้วก็หลายๆอย่างอีเกียมันก็ดีกว่าด้วยสำหรับอันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรจริงๆอ่ะ คือ SCP-096 มันก็แบบดูบั๊กบ่อยๆอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะ งั้นสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ